สวัสดีครับผมกลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับรายการเรื่องเล่า ASMR นะครับผมวันนี้เราจะมากันแบบเสียงแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หนึ่งนะเพราะว่าแอดมิน ไม่สบายนะทุกคนแต่ว่าเห็นข่าวนี้แล้วแบบโอ้โหเศร้าใจมากเลยยังไงก็ต้องลุกขึ้นมานะครับผมทำข่าวให้ได้เลยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับผมเมื่อดาว TikTok ทิเบตนะครับผมถูกฆ่าตายด้วยการจุดไฟเผาทุกคน กลางไลฟ์สดเลยอะ ที่ผ่านมานะครับผมดาว TikTok คนนี้นะครับเธอพยายามแจ้งตำรวจหลายครั้งนะครับผมว่าสามีของเธอเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอนะครับ พยายามหาทางหนีจากสามีนะครับแต่ตำรวจก็กลับไม่ยอมรับแจ้งความแล้วก็บอกว่า ก็เธอแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เองครับผม ซึ่งพอมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะครับผมชาวทิเบตเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งครับ ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนนะครับผมก็จะมีเทรนด์อย่างหนึ่งเลยที่ฮิตมากนะครับผมแล้วก็ฮิตมาจนถึงตอนนี้เลยนะคือการทำคลิปแนวชีวิตต่างจังหวัดครับผมของจีนของมณฑลต่างๆนะครับผมหรือภูมิภาคอื่นๆนะครับผมเช่นการทำอาหารปลูกผักสวนครัวแล้วก็มีหลายคนที่ทำ TikTok แนวนี้นะครับรวมถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นชาวทิเบตซึ่งเธอก็ทำคลิปวิดีโอวิถีชีวิตของตัวเอง จนกระทั่งเธอถูกสามีฆาตกรรมกลางไลฟ์สดครับผม ในปี สองพันยี่สิบ ครับผมมีผู้หญิงทิเบตคนหนึ่งชื่อว่าลามูครับผม คุณมูเนี่ยเป็นดาว TikTok จีนนะครับผมที่มีคนติดตามหลายแสนคนทำคลิปแนวชาวไร่ชาวสวนทิเบต ไปเก็บผักทำอาหารนะครับผมซึ่งทุกคลิปก็ทำอยู่ที่บ้านเกิดนะครับที่หมู่บ้าน ในพื้นที่ห่างไกลในมณฑลเสฉวนนะครับคนก็ชอบคลิปเธอมากๆเลยเบื้องหน้าเธอคือดาว TikTok ครับผมแต่เบื้องหลังเนี่ยเธอต้อง ต่อสู้ตามลำพังนะครับผมคุณลามูเนี่ยมีสามีที่ชอบทุบตีชอบทำร้ายนะครับผมทั้งสองแต่งงานมีลูกกันมาหลายปีครับ แล้วพอคุณลามูเริ่มมีรายได้จาก TikTok บวกกับโดนทำร้ายหนักมากนะครับเธอเลยขอหย่าขาดจากสามีครับผมเพราะว่าเธออยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไง แต่ว่าหย่าได้ไม่นานครับผมสามีก็จะมาขู่ฆ่าเธอและลูกครับผมจนต้องไปแต่งงานใหม่ครับ โดยที่ผ่านมานะครับผมคุณมูเนี่ยพยายามที่จะไปแจ้งตำรวจแล้วว่าสามีทำร้าย แต่ว่าตำรวจก็ไม่รับแจ้งเลยครับผมคุณมูเลยจำใจจดทะเบียนใหม่ แล้วก็โดนทำร้ายอีกครับผมคุณมูเลยไปแจ้งตำรวจอีกครั้งแต่ตำรวจกลับปฏิเสธรับแจ้งครับผมบอกคุณมูว่าก็คุณแต่งงานกับเขาเองมันเป็นเรื่องในครอบครัวคุณเราทำอะไรไม่ได้หรอก ท่ามกลางคลิปทำอาหารและร้องเพลงสนุกๆที่ถูกโพสต์ลง TikTok ครับผมเบื้องหลังคุณมูยิ่งกว่าสิ้นหวังครับผมเพราะตำรวจยังไม่ยอมช่วยต่อมา คุณมูโดนสามีบีบคอเกือบตายครับผมคุณมูเลยตัดสินใจครับผมไปขอความช่วยเหลือจากองค์กรสิทธิสตรีจีนนะครับและยื่นเรื่องขอหย่าแต่ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มตามล่าคุณโมครับ สุดท้ายนะครับผมศาลสั่งให้การหย่าเป็นผลและดันสิทธิเลี้ยงดูลูกทั้งหมดให้กับพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรงนะครับขณะที่คุณมูนะครับผมไปอยู่ที่อื่นอดีตสามีก็ไปหาพี่สาวคุณลามูนะครับและทำร้ายคุณลามูจนต้องเข้าโรงพยาบาล ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คุณลามูก็ลงคลิปร้องเพลงพื้นบ้านของทิเบตนะครับ แต่หารู้ไหมว่าคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปสุดท้ายของเธอครับผม เพราะในวันต่อมานะครับ ขณะที่คุณลามูกำลังไลฟ์สดทำอาหารในครอบครัวนะครับผม ซึ่งก็อยู่ในบ้านตัวเองแท้ๆนะครับ อดีตสามีก็บุกเข้ามานะครับผม ก่อนจะเอาน้ำมันราดตัวเธอและจุดเธอนะครับผม จุดไฟนะครับ เผาเธอทั้งเป็นครับผม คนที่กำลังดูไลฟ์ของคุณลามูนะครับ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องครับผม ก่อนจะภาพตัดนะครับ จากนั้นคุณลามูก็ไม่ได้กลับมาอัพคลิปอีกเลยตลอดกาลครับ พี่สาวคุณลามูก็ออกมาบอกว่าคุณลามูจากทุกคนไปแล้วครับผม และภาพที่แอดมินค่อนข้างรับไม่ได้เลยนะครับผมคือภาพที่เหมือนจะเป็นมีการเบลอ น่าจะเป็นส่วนของใบหน้านะครับผมออยู่น่าจะเป็นศีรษะนะครับผมวางอยู่บนหมอนนะครับ แล้วก็มีผ้าห่มสีฟ้าปิดส่วนบริเวณตัวอยู่นะครับผมที่เป็นสีค่อนข้างคล้ำนะครับผมจากการเผาไหม้นะครับผมรูปใบนั้นนะครับแอดมินค่อนข้างรับไม่ได้เลยทีเดียวนะครับพี่สาวคุณมูนะครับผมที่ได้เห็นสภาพของคุณลามูหลังจากโดนเผา เธอกล่าวไว้ว่าคุณลามูโดนเผาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากส่วนของร่างกายจนไม่นานเธอก็เสียชีวิตครับ คนก็บริจาคเรี่ยไรเงินนะครับให้ครอบครัวคุณลามูนะครับพี่สาวของคุณลามูเองก็ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมครับและเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ไวรัลมากๆในโซเชียลประเทศจีนครับผมซึ่งในภายหลังนะครับก็ได้มีการติดแฮชแท็กนะครับผม L H A M O A C T นะครับผม LhamoACT นะครับผมในโลกโซเชียลจีนนะครับผมเช่นใน Weibo นะครับผมและซึ่งในภายหลังก็โดนเซ็นเซอร์หายไปอย่างรวดเร็วครับผมทุกคนก็ตั้งคำถามว่าจะต้องให้ผู้หญิงตายอีกกี่คนและจะต้องให้สายไปอีกกี่ครั้งถึงจะมีการปกป้องผู้หญิงจนประเด็นเรื่องของคดีนี้ถูกจับตามองไปทั่วโลกและทำให้มีการสืบสวนอย่างเข้มข้นครับในตัวแอดมินเองนะครับผมจากการที่แอดมินเคยได้ไปเรียนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับแอดมินคิดว่านะครับเรื่องนี้ที่มันถูกผ่านการเซ็นเซอร์แล้วก็หายไปอย่างเงียบๆเพราะว่าจริงๆแล้วคุณลามูเนี่ยครับผมไม่ได้เธอไม่ได้อยู่เงียบๆโดยทนให้สามีถูกการข่มเหงนะครับผมแต่เธอมีการร้องเรียนมีการแจ้งความมีการขอความช่วยเหลือไปถึงสามครั้งสามสถานที่สามองค์กรด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะทั้งตำรวจจากองค์กรสตรีนะครับผมแล้วก็เธอใช้ทั้งจารีตนะครับผมโดยการแต่งงานใหม่เข้าด้วยช่วยแหละก็แล้วนะครับผมกลับไม่เป็นผลนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้นะครับผมผ่าน การคัดกรองนะครับผมแล้วก็ถูกเซ็นเซอร์หายไปในที่สุดครับเพราะว่ากระทบหลายองค์กรด้วยกัน ในท้ายที่สุดนะครับผมอดีตสามีของคุณลามูก็ถูกตัดสินให้โดนประหารชีวิตครับและที่ผ่านมาที่ตำรวจไม่สนใจรับแจ้งคุณลามูก็เพราะว่ารู้จักกับสามีคุณลามูนะครับผมรวมถึงชุดความคิดของหลายคนในต่างจังหวัดที่มองว่าผู้หญิงคือทรัพย์สินของสามีครับและเรื่องในครอบครัวคนอื่นไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายยุ่งข้องเกี่ยวครับผมมันจึงเกิดเรื่องเลวร้ายซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับผมก็เป็นที่จับตามองจากทั่วโลกนะครับผมจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับผม โดยส่วนตัวแอดมินขอแสดงความอาลัยนะครับผมเสียใจกับคุณลามือนะครับผมและครอบครัวของเธอด้วยครับผม อ่านข่าวนี้แล้วทนไม่ไหวครับผมต้องฝืนตัวเองนะครับผมลุกขึ้นมาอัดทำคลิปเสียงให้ได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นหวัดก็ตามนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมขอขอบพระคุณแหล่งข่าวนะครับผมจาก Twitter ครับผมคุณ L O L A นะครับผม Account S I L O L I T A S C A K สามครับผมขอบพระคุณสำหรับแหล่งข่าวดีๆด้วยนะครับ